สวัสดีครับ วันนี้นะครับ สิบเอ็ด กันยานะครับ ก็ตัว Pokemon Go ก็มีการอัปเดตออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมจะอ้างอิงจากตรงนี้นะครับ ก็คือเวอร์ชันล่าสุดของ Android นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับ สิ่งที่มีเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือมีระบบ Buddy นะครับ หรือการเลือกตัวโปเกมอนนะครับ มาเดินคู่กับตัวผู้เล่นนะครับ เพื่อให้เราสามารถสะสม candy ได้ตามที่ตัวเกมกำหนดนะครับ ก็สามารถหาดูได้จากในเว็บไซต์หรือ Google ทั่วไปนะครับ ก็จะมีข้อมูลอยู่ว่า เอ๊ะ เราโปเกมอนที่เราเลือกมานะครับ แต่ละสายพันธุ์นะครับ เอ่อ ตัวไหนบ้างนะครับ ที่จะต้องเดินมากนะครับ ตัวไหนเดินน้อยนะครับ อย่างพิกาชูเนี่ยก็เดินประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ก็ได้หนึ่ง candy แล้วนะครับ แต่ว่าตัวไหนที่เป็นโปเกมอนที่หายากนะครับ หรือตัวเก่งๆก็อาจจะเดิน สองกิโล สามกิโลถึงจะได้ candy ตัวหนึ่งครับ ก็ยังไงลองหาข้อมูลดูนะครับ ต่อไปก็คือ เอ่อ ฟังก์ชันที่เขาเพิ่มขึ้นมาก็จะสามารถเลือกนะครับ น่าจะเป็นหน้าต่างเล็กๆนะครับ ในการเลือกตัวโปเกมอนนะครับ ก็น่าจะสะดวกในการใช้งานขึ้นนะครับ ก็ต่อไปก็เป็นการแก้ไขตัวบั๊กนะครับ บั๊กเรื่องของเวลาที่เราฟักไข่นะครับ ไข่ฟักสำเร็จแล้วมันจะปกติจะต้องโชว์แอนิเมชันใช่ไหมครับ แต่ว่าเวอร์ชั่นปัจจุบันที่เราใช้อยู่เนี่ย ก็คือมันอาจจะแบบโชว์บ้างไม่โชว์บ้างนะครับ บางคนก็เลยอาจจะแบบ เอ๊ะ ไอ้ที่ฟักไข่มานี่ไข่มันหายไปเฉยๆหรือเปล่านะครับ จริงๆไม่ได้หายนะครับ มันก็ฟักออกมาไปตามปกติ แต่ว่าแอนิเมชันมันอาจจะไม่ได้โชว์ครบทุกตัวที่ฟักนะครับ แต่อันนี้ก็เวอร์ชัน ศูนย์จุดสามเจ็ด ก็จะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ อ่า อัปเดตการต่อไปนะครับ ข้อต่อไปก็คือเขาปรับปรุงระบบนะครับ อืม ประสิทธิภาพของเกมนะครับสำหรับ device ต่างๆนะครับ แล้วก็ เอ่อ ปรับปรุงในเรื่องของเวลาที่เราทำการ switch network นะครับ เช่น เอ่อ เวลา network ของมือถือเนี่ยมันสวิตช์จาก สามจี ไปเป็น สี่จี ไปเป็น สองจี นะครับ เอ่อ โดยปกติเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบ เอ่อ เกมอาจจะ crash หรือว่า hang ไปได้นะครับ แล้วก็จะทำให้ขึ้น จี พี เอส not found มาก หรือปัญหาต่างๆนานานะครับ ในเวอร์ชันนี้เขาก็บอกว่า โอเค มันจะไม่ขึ้นแล้วนะครับ หรือว่าอาจจะขึ้นน้อยลงนะครับ แล้วก็อัปเดตต่อไปก็คือสามารถสนับสนุนการใช้งาน Pokemon Go Plus นะครับ ก็คือเตรียมไว้ก่อนนะครับ ก็คือตัวอุปกรณ์ก็น่าจะขายประมาณสัปดาห์หน้านะครับ เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็มีการแก้ไขนะครับ เอ่อบั๊กเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าสุดท้ายแล้วเขาก็พยายาม ทำการกำจัดนะครับ ไอ้พวกบอทนะครับ แล้วก็พวกคนที่โกงเกมต่างๆนะครับ แล้วก็ บอกว่าคนที่ทำการ root root เครื่องนะครับ ในระบบ Android นะครับ หรือ Jailbreak ในระบบ iOS นะครับ ก็คือต่อไปน่าจะเล่น Pokemon Go ไม่ได้แล้วนะครับ อ่าตอนนี้ มา Download กันครับ เพราะว่า ใน Play Store ของประเทศไทยก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามาหรือยัง ยังไม่มานะครับ ก็ ถ้าเมืองนอกนะครับ หรืออเมริกาออกวันนี้นะครับ ก็ อีกประมาณ สองสาม วันนะครับ ผมว่า ประมาณอังคารหรือพุธนะครับ กว่าจะเข้า store ไทยช้าครับ ใคร อยากลองเล่นเร็วๆ ก็มาโหลดเอาที่ Apk Mirror เลยครับ ตรงนี้เว็บนี้ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าผมก็จะ Download จากที่นี่ตลอด แล้วก็กดเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวผมจะเตรียมลิงก์ไว้ที่ด้านใต้ของวิดีโอนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปกด Download ได้เลย อ่าตอนนี้เรามาดูนะครับว่ามีเวอร์ชันล่าสุดก็คือ ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับ กดเข้าไปนะครับ เขาเพิ่งอัปโหลดตัวไฟล์ขึ้นไป วันนี้เองนะครับ อ่า ก็รอนะครับ รอปุ่ม Download Apk นะครับ ให้มันเป็นสีแดงนะครับ ไฟล์ที่ Download จากในเว็บไซต์นี้นะครับ ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเขาทำการเอา ไฟล์นะครับที่มีคนอัปโหลดขึ้น Apk Mirror เนี่ยเอาไปทำการ sync นะครับ ดู พวก Fingerprint ของไฟล์นะครับ ก็เป็นไฟล์ที่เขาทำการเข้ารหัสไว้นะครับ เรียกว่า Cryptographic นะครับ ก็คือมันจะต้องเป็นการเข้ารหัสที่เหมือนกับไฟล์ที่อยู่ใน Google Play Store ทุกประการนะครับ ถ้ามันไม่เหมือนกันนะครับ ไฟล์ Apk ตัวนั้นก็จะถูก reject หรือถูกเตะออกไปจาก ตัว Apk Mirror นะครับนะครับ คือตรงนี้เขาการันตีนะครับ แล้วก็การ Download จาก Apk Mirror มันไม่มีโฆษณานะครับ ไม่มีมาเว็บหลอกคลิกอะไรต่างๆนะครับ ไม่มีมาแวร์ไวรัสมาเข้าโทรศัพท์ของเรา ก็ปลอดภัยครับสบายใจได้นะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็กด Download ไปนะครับ อ่า เจ็ดสิบสองเมกนะครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง อ่า กด Download ระหว่างนี้ก็รอมัน Download นะครับ อ่า Download เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มา install กันนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ เปิด ลองเปิดตัวเกมขึ้นมาดูนะครับ ดูกันซิว่ามีฟังก์ชันอะไรใหม่บ้างนะครับ เพราะว่าผมเองก็เพิ่ง Download มาอัปเดตเหมือนกันนะครับ ในตอนทำคลิปเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เขาก็บอกว่า this device นะครับ ไม่สามไม่สามารถ support ตัวเกมตัวนี้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมก็ต้องไปแก้ตัวเครื่องผมเอง เพราะว่าที่มันไม่ support เพราะว่าเครื่องของผมเนี่ยมัน root ครับ เดี๋ยวผมต้องไปหา Android version ที่มันไม่ root นะครับ มาลงแล้วก็เดี๋ยวมาลองลงเกมใหม่ อย่างนี้ถ้าเครื่องเพื่อนๆไม่ได้ทำการ root ไม่ได้ jailbreak เพราะนั้นก็จะไม่ติดปัญหาอะไรแบบผมนะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็มาแนะนำที่ Download นะครับก็รีวิวแล้วก็อธิบายฟังก์ชันต่างๆนะครับ ที่เขามีเพิ่มมาครั้งนี้แล้วครับ ก็ยังไงใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของผมนะครับ ก็ช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆต่อไป สวัสดีครับ